ครับสวัสดีครับมาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับกับวันที่อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้วันที่อากาศสดใสนะครับเพื่อนๆไปติดตามรับชมบรรยากาศรอบๆ Lake Bremervörde กันเลยนะครับ Hello. One week ago I showed you a picture of snow and ice. It was minus 16 degree here at night. Hallo Leute, vor einer Woche habe ich euch Bilder von Schnee und Eis gezeigt. Da hatten wir hier minus 16 Grad in die Nacht. ครับสวัสดีครับมาพ้อกับน้องเคนนี่อีกแล้วเนาะครับในบรรยากาศของอากาศดีๆครับมื้อนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับน้องเคนนี่ก็ได้ลงภาพวิดีโอ ความหนาวเหน็บโดย ทะเลสาบนะครับกลายเป็นน้ำแข็งเลยครับเพื่อนๆและมื้อนี้อากาศดีนะครับก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศงามๆมาฝากเพื่อนๆนะครับไปติดตามรับชมได้เลยครับ ครับเราจะเห็นว่าท้องฟ้าเขาจะปลอดโปร่งมากเลยนะครับท้องฟ้าสวยรับกับแม่น้ำของทะเลสาบนะครับที่กลายเป็นน้ำแข็งเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ ครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับโลกของเราได้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อนๆจากที่ว่าหนาวลบ20องศากระโดดขึ้นมาเป็นร้อน20องศาภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าแม่น้ำทะเลสาบแห่งนี้คือเขาไม่เคลื่อนตัวนั่นเองนะครับความเกาะกันเป็นน้ำแข็งก็ยังมีอยู่นะครับเพื่อนๆ But suddenly spring has arrived. It was Sunday, and many people are walking around the lakes in Bremervörde at almost 20 degrees plus. Ein so großer Unterschied innerhalb von wenigen Tagen ist sehr ungewöhnlich. ครับความแตกต่างระหว่าง ตอนกลางวันกับตอนกลางคืนนะครับมีความแตกต่างมากเลยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าอากาศร้อนนะครับและก็ความหนาวเหน็บของตอนกลางคืนก็ยังคงมีอยู่นะครับเพื่อนๆ Plötzlich aber ist der Frühling ausgebrochen. Es ist Sonntag und viele Menschen wandern bei fast 20 Grad plus um den See in Bremervörde. Everyone is in a good mood and loves the warm air. Whole family walk around the lake, which is about 5.5 kilometers long.
ครับนี่คือดอกไม้นะครับกำลังจะผลิออกมานะครับ นี่คือต้นแรกนะครับ เป็นส่งสัญญาณว่าฤดูใบไม้ผลิกำลังจะเริ่มต้นนะครับ รอดูประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับเพื่อนๆ ครับเราก็จะสังเกตเห็นเนาะครับ น้ำแข็งยังเกาะกันเป็นโตอยู่นะครับเพื่อนๆ เกิดจากความเคลื่อนไหวของทะเลสาบแห่งนี้ เขาบ่มีการเคลื่อนไหวของแม่น้ำนั่นเองเนาะครับ แต่ความหนาวก็ยังเกาะกันเป็นน้ำแข็ง แต่ก็คงอีกจะบ่โดนเนาะครับเพื่อนๆ ก็จะละลายกลายเป็นแม่น้ำทะเลสาบตามปกตินะครับ ของฤดูใบไม้ผลิต่อไปครับ In some place you can still see the ice. In the other place has already melted and you can see the water. ครับเพื่อนๆ เราจะสังเกตเห็นว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่อบอุ่นอีกหนึ่งวันของวันอาทิตย์นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าผู้คนมากมายออกมาเดินรับอากาศอันแสนจะอบอุ่นนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในช่วงของพี่โควิดอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็จะต้องมีการระมัดระวังเพื่อไม่ให้การเกาะกลุ่ม เพราะประเทศเยอรมันเองก็ยังล็อกดาวน์อยู่นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ Thank you for your watching and please subscribe for more my channel Kenny Thai Cook and Traveler.
ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่ด้วยนะครับ จะได้ผลิตวิดีโอสวยๆงามๆ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวและการทำอาหารนะครับเพื่อนๆ ครับพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่เนาะครับ Vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen. เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชม Kenny Thai Cook and Traveler สวัสดีครับ